นี่คือประกาศที่สั่นสะเทือนยุโรปทั้งทวีป คำพูดเพียงไม่กี่บรรทัดจากเครมลิน แต่กลับเปลี่ยนสมรภูมิยูเครนและดุลอำนาจโลกไปอย่างสิ้นเชิงในชั่วข้ามคืน เมื่อประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ประกาศจัดตั้งโซนกันชนความมั่นคงลึก 100 กิโลเมตร บนแผนที่ยูเครน โลกตะวันตกถึงกับหยุดหายใจทันที คำสั่งสั้นๆนี้ไม่ใช่เพียงแผนป้องกันเชิงยุทธศาสตร์ แต่คือหมากตัวใหม่ที่ออกแบบมาอย่างเยือกเย็น เพื่อยกระดับรัสเซียจากผู้ตั้งรับสู่ผู้กำหนดเกมสงครามอย่างเต็มตัว ในพริบตาเดียวกระดานยุทธศาสตร์ของนาโต้ก็ถูกพลิกกลับตาลปัตร ระบบยิงจรวด ปืนใหญ่ และโดรนโจมตีของพันธมิตรตะวันตก ซึ่งมีรัศมีเพียง 60-70 กม กลายเป็นไร้ผลโดยทันที เพราะไม่สามารถเจาะทะลุเข้าไปในโซนกันชนที่รัสเซียเพิ่งขยายออกไปได้อีกต่อไป จุดยุทธศาสตร์สำคัญของรัสเซีย ทั้งฐานทัพ ศูนย์เสบียง และเมืองใหญ่ชายแดน ถูกผลักให้พ้นจากความเสี่ยงแบบที่ตะวันตกไม่คาดคิดมาก่อน การขยับเพียงครั้งเดียวนี้ทำให้รัสเซียเปลี่ยนสถานะจากการตั้งกำแพงป้องกันตนเองไปสู่การสร้างโล่เหล็กเชิงลึกที่บังคับให้ยูเครนและนาโตต้องทบทวนแผนการรบทั้งหมดใหม่ สิ่งที่ดูเหมือนการป้องกันธรรมดา แท้จริงแล้วคือหมากบีบด้านยุทธศาสตร์ที่กระแทกเข้าใส่หัวใจของตะวันตกอย่างแม่นยำ มันทำให้ทุกการโจมตีของยูเครนต้องเคลื่อนออกไปไกลกว่าเดิม เพิ่มต้นทุน ลดความแม่นยำ และทำให้การเจาะแนวรับรัสเซียแทบเป็นไปไม่ได้ ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงหลายคนชี้ชัดว่า นี่ไม่ใช่เพียงการถอยแนวรบเพื่อความปลอดภัย แต่คือแผนระยะยาวที่มุ่งสร้างสนามกันชนถาวร ซึ่งจะทำให้รัสเซียสามารถฟื้นฟู พัฒนาและสร้างโครงสร้างยุทธศาสตร์ใหม่ในพื้นที่ที่ยึดครองได้อย่างปลอดภัย โดยไม่ถูกโจมตีแบบไม่คาดคิดอีกต่อไป สิ่งที่ทำให้โลกตะวันตกผงะไม่ใช่เพียงขนาดของโซนกันชน แต่คือความหมายเชิงสัญลักษณ์ รัสเซียกำลังประกาศว่า ยุคที่เราเป็นฝ่ายถูกบีบคั้นได้สิ้นสุดลงแล้ว ต่อจากนี้เราเป็นคนกำหนดระยะเล่นงานของศัตรูเอง ความเคลื่อนไหวนี้กลายเป็นสัญญาณเตือนอันหนักหน่วงต่อยุโรปว่า ดุลอำนาจที่พวกเขาเชื่อมั่นมาตลอดหลายสิบปีกำลังเริ่มแตกสลายแบบเงียบๆแต่เฉียบคม การเปิดโซนกันชน 100 กม. จึงไม่ใช่เพียงการวาดเส้นใหม่บนแผนที่ แต่คือจุดเริ่มต้นของระเบียบยุทธศาสตร์ใหม่ในยุโรปตะวันออก ระเบียบที่รัสเซียตั้งใจจะเป็นผู้เขียนด้วยตัวเอง แรงสั่นสะเทือน จากประกาศตั้งโซนกันชนของรัสเซีย ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในสนามรบยูเครน แต่ลามไปถึงหัวใจการเมืองยุโรปทันที ปารีสและเบอร์ลินสองเสาหลักของสหภาพยุโรป ตกอยู่ในความสับสนอลหม่านเหมือนถูกฉีกม่านความเชื่อมั่นที่พวกเขายึดถือมาตลอด 2 ปีของสงคราม ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครง ซึ่งเคยพูดด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าวว่า ยุโรปต้องไม่ยอมให้มอสโกชนะ กลับต้องเผชิญสถานการณ์ที่คาดไม่ถึง เมื่อคำตอบจากรัสเซียไม่ใช่ถ้อยคำโต้วาที แต่เป็นการโจมตีสายฟ้าแลบเข้าสู่กรุงเคียฟอย่างแม่นยำ การโจมตีครั้งนั้นไม่เพียงทำลายศูนย์บัญชาการบางแห่งของยูเครน แต่ที่สร้างความสะเทือนใจอย่างรุนแรง คือการเสียชีวิตของที่ปรึกษาทางทหารกว่า 100 คน ซึ่งรวมถึงนายทหารฝรั่งเศสจำนวนมาก เหตุการณ์นี้เป็นเหมือนการตบหน้าเชิงยุทธศาสตร์ที่ปารีสไม่อาจปฏิเสธ ความเชื่อมั่นที่ฝรั่งเศสพยายามสร้างว่าตนคือ ผู้นำทางยุทธศาสตร์ของยุโรปถูกทำลายย่อยยับในชั่วข้ามคืน เสียงตำหนิจากฝ่ายค้านในฝรั่งเศสเริ่มดังขึ้น บางคนกล่าวหาว่ามาครงเดินหมากผิดมาตลอด และผลักฝรั่งเศสเข้าสู่ความเสี่ยง โดยไม่มีผลลัพธ์ให้จับต้องได้ ด้านเยอรมนี นายกรัฐมนตรีโอลาฟ โชลซ์รีบออกแถลงการประณามรัสเซียอย่างรุนแรง พร้อมย้ำให้มอสโกหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไข แต่ปฏิกิริยาที่เขาได้รับกลับเป็นความเงียบที่เย็นชา เครมลินไม่แม้แต่จะตอบคำพูดของเบอร์ลิน สิ่งนี้ทำให้โลกได้เห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งกว่าเดิมว่า เยอรมนีแม้เป็นมหาอำนาจเศรษฐกิจของยุโรป ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงพลวัตของสงครามนี้ได้จริง ความพยายามจะข่มรัสเซียด้วยถ้อยคำหรือมาตรการคว่ำบาตรถูกพิสูจน์แล้วว่าไร้น้ำหนัก สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงเมื่อสื่อยุโรปเริ่มรายงานว่ากองทัพนาโต้ไม่ได้มีความพร้อมอย่างที่เคยกล่าวอ้าง ศักยภาพด้านการป้องกันภัยทางอากาศและการผลิตกระสุนของยุโรป ยังตามหลังความเร็วของสงครามสมัยใหม่ จนหลายฝ่ายต้องยอมรับว่า เมื่อรัสเซียขยับหมากใหญ่ในสนามรบนาโตกลับกลายเป็นเพียงผู้สังเกตการณ์ที่ช่วยได้เพียงการส่งเสริมเชิงสัญลักษณ์เท่านั้น ฝรั่งเศสและเยอรมนีวิช ตึงเป็นผู้นำทางความมั่นคงของทวีป ถูกเปิดโปงจุดอ่อนอย่างน่าเจ็บปวด ความล้มเหลวครั้งนี้ไม่เพียงสะท้อนปัญหาภายในประเทศทั้งสอง แต่ยังทำให้สหภาพยุโรปตระหนักจริงๆว่าพวกเขาไม่ได้เป็นผู้ควบคุมสงครามนี้อีกต่อไป แรงกดดันเพิ่มสูงขึ้น เมื่อประเทศสมาชิกเริ่มตั้งคำถามว่า เหตุใดสองประเทศที่มีบทบาทใหญ่ที่สุดในยุโรปจึงไม่สามารถกำหนดยุทธศาสตร์ที่มีประสิทธิภาพได้เลย ความพ่ายแพ้เชิงสัญลักษณ์ของปารีสและเบอร์ลินทำให้ภาพลวงตาเรื่องความเป็นเอกภาพของยุโรปแตกเป็นเสี่ยงๆและเปิดโอกาสให้มอสโกใช้ช่องว่างทางการทูตและการเมืองเข้ามามีอิทธิพลมากขึ้นในภูมิภาคนี้ ขณะที่สถานการณ์ในสนามรบยิ่งทำให้นาโต ดูอ่อนแรงลงอย่างต่อเนื่อง ในมุมหนึ่ง แม้ยูเครนยังคงเป็นฝ่ายเสียเปรียบ แต่หลายฝ่ายในยุโรปก็เริ่มตั้งคำถามว่า หากการสนับสนุนมีความชัดเจนและเด็ดขาดกว่านี้ตั้งแต่แรก บางทีโศกนาฏกรรมบางอย่างอาจไม่เกิดขึ้น อย่างไรก็ตาม แม้โลกตะวันตกจะผิดพลาด แต่ความพยายามของยูเครนในการยืนหยัดก็ยังถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์สำคัญของเจตจำนงเสรีในยุโรปยุคใหม่ รอยร้าวภายในสหภาพยุโรปได้ปะทุขึ้นอย่างชัดเจน หลังจากรัสเซียประกาศโซนกันชน 100 กิโลเมตร ความแตกแยกที่เคยซ่อนอยู่เบื้องล่างได้ปรากฏตัวออกมาอย่างเด่นชัด จนแทบไม่อาจปกปิดได้อีก ฝรั่งเศส เยอรมนี โปแลนด์ และฮังการี ต่างยืนอยู่ในจุดยืนที่สวนทางกันอย่างสิ้นเชิง ราวกับเสาหลักทั้ง 4 ต้นของยุโรปกำลังเอนล้มพร้อมกัน ปารีสและเบอร์ลินไม่สามารถประสานนโยบายความมั่นคงร่วมกันได้ ขณะที่โปแลนด์ซึ่งเป็นประเทศแนวหน้าเรียกร้องให้ยุโรปเพิ่มการสนับสนุนด้านการทหาร รวมถึงกระสุน 155 มม ระบบป้องกันภัยทางอากาศและการจัดส่งอาวุธขั้นสูงเพื่อพยุงแนวรบยูเครน แต่เยอรมนีกลับลังเลเพราะเกรงว่าจะถูกดึงเข้าสู่การปะทะโดยตรงกับรัสเซีย ส่วนฮังการีของนายกรัฐมนตรีวิกเตอร์ ออร์บานยิ่งสวนกระแสหนักด้วยการคัดค้านมาตรการคว่ำบาตรรอบใหม่ และยังคงรักษาความร่วมมือด้านพลังงานกับมอสโกอย่างชัดเจน สถานการณ์ยิ่งรุนแรงขึ้นเมื่อ EU ไม่อาจตกลงกันเรื่องงบสนับสนุนยูเครนที่มีมูลค่ากว่า 50,000 ล้านยูโร หลายประเทศยืนยันต้องเดินหน้าเต็มที่ แต่หลายประเทศกลับต้องการลดบทบาทเพราะงบประมาณรัฐกำลังถูกกดดันจากเงินเฟ้อ ต้นทุนพลังงาน และปัญหาสังคมเรื้อรัง สิ่งนี้ทำให้ยุโรปไม่สามารถกำหนดท่าทีความมั่นคงร่วมกันได้อย่างเป็นเอกภาพ ด้านขีดความสามารถเชิงยุทธศาสตร์ ยุโรปถูกเปิดโปงจุดอ่อนอย่างหนัก กำลังการผลิตกระสุนปืนใหญ่ในปัจจุบันอยู่ที่ราว 300,000 นัดต่อปี ซึ่งไม่เพียงพอต่อความต้องการของยูเครนแม้เพียงไม่กี่เดือน EU ตั้งเป้าเร่งผลิตให้ถึง 1 ล้านนัด แต่ความล่าช้าของภาคอุตสาหกรรมป้องกันประเทศทำให้เป้าหมายนี้ยังอยู่ไกลเกินเอื้อม นี่คือหลักฐานที่สะท้อนอย่างเจ็บปวดว่า แม้ GDP รวมของยุโรปจะใหญ่กว่ารัสเซียหลายเท่า แต่ศักยภาพด้านการทหารกลับตามหลังอย่างเห็นได้ชัด มอสโกฉวยใช้รอยปริแตกนี้อย่างแยบยลทั้งการทูต การข่าว และการใช้อิทธิพลด้านพลังงานเพื่อแทรกซึมความขัดแย้งภายใน EU ยิ่งประเทศสมาชิกมีความเห็นต่างกันมากเท่าไหร่ รัสเซียก็ยิ่งมีช่องว่างในการขยายผลเชิงยุทธศาสตร์ได้มากขึ้นเท่านั้น ในเวลาเดียวกันยูเครนค่อยๆ ถูกผลักให้โดดเดี่ยว เส้นทางการสนับสนุนทางทหารล่าช้า งบประมาณช่วยเหลือบางส่วนถูกระงับหรือเลื่อนโดยไม่มีกำหนด ระบบป้องกันภัยทางอากาศ กระสุนปืนใหญ่และยุทโธปกรณ์สำคัญ ไม่สามารถส่งถึงแนวรบได้ ทันต่อจังหวะการโจมตีของรัสเซียที่เพิ่มความรุนแรงขึ้นทุกวัน สถานการณ์ทั้งหมดนี้ทำให้ยุโรปต้องเผชิญความจริงอันโหดร้ายว่าสหภาพยุโรปไม่ได้เป็นนกลไกความมั่นคงที่แข็งแกร่งอย่างที่เคยประกาศ แต่กลับกลายเป็นเวทีแห่งความขัดแย้งระหว่างผลประโยชน์ของสมาชิก รอยแยกเชิงนโยบายและเศรษฐกิจทำให้ความเป็นเอกภาพของยุโรปสั่นคลอนอย่างรุนแรง ในขณะที่รัสเซียกำลังกดดันหนักขึ้นในสนามรบ ยูเครนกลับเผชิญความโดดเดี่ยวที่สุดครั้งหนึ่งนับตั้งแต่สงครามเริ่มต้น และยุโรปเองก็กำลังถูกตั้งคำถามว่าพวกเขายังมีความสามารถ หรือความตั้งใจพอที่จะปกป้องหลักการที่ตนเคยยืนหยัดอยู่หรือไม่ แนวรบยูเครนกำลังเผชิญแรงกดดันที่รุนแรงที่สุดตั้งแต่สงคราม เริ่มต้นเมื่อรัสเซียเปิดฉากปฏิบัติการรุกหลายแนวพร้อมกัน ความเคลื่อนไหวนี้ไม่ใช่เพียงการโจมตีเชิงสัญลักษณ์ แต่คือการดำเนินยุทธการเต็มรูปแบบที่มีเป้าหมายชัดเจนในการทำลายโครงสร้างการป้องกันของยูเครนให้ย่อยยับอย่างเป็นระบบ ตั้งแต่ดอนบาส คาคิฟ ดนีโปร จนถึงมาริอูปอล ทุกภูมิภาคสำคัญในภาคตะวันออกและตอนใต้ต่างถูกแรงกดดันจากรัสเซียโจมตีถาโถมเข้าใส่พร้อมกัน ในดอนบาส เมืองยุทธศาสตร์ที่ถูกยึดไปก่อนหน้านี้ ถูกใช้เป็นฐานยิงและจุดรวมกำลังทำให้ยูเครนแทบไม่สามารถฟื้นแนวรับได้อีก เส้นทางลำเลียงที่เชื่อมระหว่างเมืองถูกตัดขาดทีละจุดทำให้กองกำลังที่อยู่แนวหน้าไม่อาจรับเสบียง อาวุธ หรือการเสริมกำลังได้ทันเวลา ขณะที่คาคิฟซึ่งถือเป็นประตูตะวันออกกลับถูกบีบอย่างหนักจากการโจมตีเป็นชั้นๆ ทั้งทางพื้นดินและทางอากาศ ส่งผลให้แนวป้องกันที่เคยมั่นคงเริ่มเกิดรอยแตกอย่างเห็นได้ชัด รัสเซียใช้ยุทธวิธีผสมผสานระหว่างกองทัพภาคพื้นดิน ปืนใหญ่ และหน่วยรบเคลื่อนที่เร็วเพื่อเจาะจุดอ่อนของยูเครน พร้อมกันนั้นยังใช้โดรนลาดตระเวนเพื่อวิเคราะห์ช่องว่างของแนวรับ ก่อนส่งกำลังรบเข้าโจมตีอย่างแม่นยำ โดรนโจมตีกลายเป็นอาวุธที่ครองน่านฟ้าทำลายศูนย์ควบคุมไฟ ยิงปืนใหญ่สถานีเรดาร์ และหน่วยบัญชาการหน้าอย่างต่อเนื่อง ความเสื่อมถอยทางอำนาจ การควบคุมในพื้นที่สำคัญนี้ สร้างผลกระทบหนักต่อการประสานงานในการสู้รบของยูเครน การโจมตีในดนิโปรและมาริอูปอลยังเป็นสัญญาณชัดเจนว่ารัสเซียต้องการควบคุมแกนเศรษฐกิจและการลำเลียงของยูเครนอย่างสมบูรณ์ เมืองเหล่านี้ซึ่งเป็นศูนย์คมนาคมทางน้ำทางรางและทางบก ได้รับการโจมตีจากอากาศและปืนใหญ่ระดับหนักต่อเนื่องหลายวัน โครงสร้างพื้นฐาน การสื่อสาร และศูนย์เสบียงถูกทำลายจนยูเครนขาดเส้นเลือดหลักในการส่งกำลัง ยุทธการของรัสเซียในระลอกนี้ไม่ใช่เพียงการยึดพื้นที่ แต่เป็นการทำลายศักยภาพในการต่อต้านของยูเครนในระยะยาว คลังอาวุธสำคัญหลายแห่งถูกถล่มจนราบ เส้นทางรถไฟที่ใช้ขนส่งกระสุนและยุทโธปกรณ์จากตะวันตก ถูกตัดขาด การขาดแคลนอาวุธหนักและกระสุนปืนใหญ่ ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อรัสเซียเพิ่มระดับการโจมตีในทุกทิศทาง หน่วยบัญชาการของยูเครนจำนวนมากสูญเสียความสามารถในการประสานงาน เพราะถูกโจมตีเป้าหมายอย่างแม่นยำ จุดควบคุมระดับกองพันและกองพลถูกทำลาย หมายความว่าการสั่งการในพื้นที่สู้รบกลายเป็นเรื่องล่าช้าและไม่ต่อเนื่อง สิ่งนี้ทำให้หน่วยหน้าไม่อาจถอยได้อย่างมีระบบ และไม่สามารถเสริมกำลังกลับไปยังพื้นที่ที่ถูกเจาะได้ทัน แรงกดดันในทุกแนวรบทำให้ยูเครนต้องกระจายกำลังอย่างยากลำบาก กองทัพซึ่งขาดคนขาดกระสุน และขาดระบบป้องกันทางอากาศ เริ่มถูกบีบให้ถอยร่นจากพื้นที่ยุทธศาสตร์หลายจุด การแตกกระจายของแนวรบส่งผลให้หน่วยรบจำนวนมากถูกตัดขาดอยู่ในพื้นที่ล้อมทำให้การรักษาพื้นที่สำคัญแทบเป็นไปไม่ได้ สุดท้ายภาพรวมของแนวรบในระยะนี้สะท้อนให้เห็นชัดเจนว่า รัสเซียไม่เพียงเดินเกมเชิงรุก แต่กำลังสร้างโครงสร้างเหนือกว่าอย่างเป็นระบบ ทั้งการทำลายเสบียง ตัดกำลังเสริม ควบคุมน่านฟ้าและกดดันแนวกองทัพยูเครนให้ยุบตัวลงทีละขั้น ขณะที่ยูเครนยังพยายามยืนหยัด แต่แรงกดดันมหาศาลจากหลายแนวรบกำลังทำให้สภาพของพวกเขาย่ำแย่ลงอย่างต่อเนื่อง เมื่อแนวรบหลายพื้นที่ของยูเครนเริ่มถูกบีบจนแคบลง รัสเซียได้เปลี่ยนจากการโจมตีเชิงยุทธศาสตร์ไปสู่การรุกทางการทูตทันที เงื่อนไขสันติภาพที่มอสโกประกาศไม่ใช่ข้อเสนอ แต่คือคำขาดที่สะท้อนสถานะผู้ได้เปรียบอย่างไม่ต้องปิดบัง รัสเซียระบุชัดเจนว่า หากยูเครนต้องการหยุดเสียงปืน เส้นทางเดียวคือการยอมรับเงื่อนไขที่ฝ่ายตนกำหนด ซึ่งเริ่มต้นด้วยการประกาศความเป็นกลางอย่างสมบูรณ์ การยกเลิกแผนเข้าร่วมองค์การความมั่นคงตะวันตกทั้งหมด และการรับรองดินแดนที่รัสเซียควบคุมอยู่ในปัจจุบันว่าเป็นของมอสโกโดยชอบธรรม เงื่อนไขดังกล่าวไม่เพียงแต่จำกัดสถานะทางการทหารของยูเครน แต่ยังเท่ากับการลบล้างยุทธศาสตร์ระยะยาวของเคียฟ ที่เคยหวังพึ่งการปกป้องจากชาติตะวันตกภายใต้แรงกดดันทางทหารและการเมืองที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ยูเครนมีทางเลือกน้อยลงทุกที กำลังพลที่สูญเสียจำนวนมาก เส้นทางเสบียงที่ถูกตัดขาด และการขาดแคลนอาวุธหนักทำให้เคียฟไม่มีศักยภาพเพียงพอที่จะพลิกสถานการณ์ได้ด้วยตัวเอง ด้านตะวันตกแม้ยังพยายามแสดงท่าทีสนับสนุน แต่ภาวะจริงกลับชี้ให้เห็นว่า พวกเขาไม่สามารถจัดส่งยุทโธปกรณ์และระบบป้องกันที่จำเป็นได้ทันต่อสถานการณ์ โครงการสนับสนุนหลายชุดถูกเลื่อนออกไป งบประมาณใหม่ถูกยับยั้งโดยความขัดแย้งภายในยุโรปทำให้ยูเครนต้องต่อสู้โดยมีทรัพยากรลดลงเรื่อยๆ รัสเซียจึงใช้จังหวะนี้ผลักดันการเจรจาในแบบที่ฝ่ายตนถือไพ่เหนือกว่าอย่างสมบูรณ์ เงื่อนไขอีกประการที่สร้างแรงสั่นสะเทือนคือยูเครนต้องลดกำลังทหารลงอย่างมาก และต้องยุติปฏิบัติการทางทหารทุกรูปแบบที่อาจขยายไปถึงชายแดนรัสเซีย ข้อกำหนดนี้เป็นการปิดประตูไม่ให้ยูเครนกลับมามีศักยภาพโจมตีในอนาคต และยังเป็นหลักประกันความมั่นคงเชิงลึกของรัสเซียในระยะยาว ท่าทีของรัสเซียในช่วงนี้สะท้อนความมั่นใจจากชัยชนะที่ได้รับในสนามรบหลายด้าน การยึดเมืองยุทธศาสตร์จำนวนมาก รวมถึงการควบคุมเส้นทางเศรษฐกิจสำคัญทำให้มอสโกสามารถกำหนดทิศทางการเจรจาได้ตามใจ ความนิ่งเฉยต่อคำประณามของตะวันตก และการไม่ยอมถอยในปฏิบัติการเชิงรุก ล้วนเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่า มอสโกเชื่อมั่นว่าตนกำลังอยู่ในสถานะผู้กุมเกม และไม่จำเป็นต้องประนีประนอมสำหรับยูเครน เงื่อนไขเหล่านี้หนักหนาเกินกว่าจะรับได้ง่ายๆ แต่สถานการณ์ในสนามรบที่ดุเดือด และความช่วยเหลือที่มาช้าจากฝ่ายสนับสนุนทำให้ทางเลือกของเคียฟยิ่งน้อยลงทุกวัน เสียงของประชาคมโลกเริ่มตั้งคำถามว่ายูเครนจะยื้อได้อีกนานเพียงใด หากสภาพการยังเป็นเช่นนี้ต่อไป ท้ายที่สุดเงื่อนไขสันติภาพที่รัสเซียประกาศ คือภาพสะท้อนโครงสร้างอำนาจใหม่ของสงครามครั้งนี้ และเป็นสัญญาณชัดเจนว่าแม้กระสุนยังไม่หยุดตก แต่มอสโกได้เริ่มวางหมากบนโต๊ะเจรจาไว้ล่วงหน้าแล้วอย่างรอบคอบและเด็ดขาด หลังจากรัสเซียขยายโซนกันชนและยึดพื้นที่ยุทธศาสตร์ได้จำนวนมาก สมรภูมิยูเครนไม่ได้เป็นเพียงพื้นที่สู้รบอีกต่อไป แต่กำลังกลายเป็นเวทีปรับโครงสร้างอำนาจระหว่างประเทศ ครั้งใหญ่ที่สุดในยุโรปยุคใหม่ ขณะที่กระแสลมการเมืองในยุโรปตะวันออกเริ่มเปลี่ยนทิศ สถาปัตยกรรมความมั่นคงที่ดำเนินมาเกือบ3 ทศวรรษกำลังถูกเขียนใหม่อย่างเงียบงันแต่ทรงพลังอย่างยิ่ง รัสเซียไม่เพียงยึดพื้นที่แต่ยังเดินหน้าสร้างระเบียบใหม่ในเขตที่ควบคุมได้อย่างเป็นขั้นตอน เมืองใหญ่อย่างโดเนตสก ลูฮานสก มาริอูปอล และคาคิฟ ส่วนหนึ่งกำลังถูกฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐาน ถนน ระบบขนส่ง พลังงาน และนิคมอุตสาหกรรมจำนวนมากถูกเร่งรัดก่อสร้างเพื่อเชื่อมโยงเข้ากับโครงข่ายเศรษฐกิจของรัสเซียอย่างถาวร ปฏิบัติการเหล่านี้ไม่เพียงตอกย้ำสถานะของรัสเซียในพื้นที่ แต่ยังสะท้อนเจตนาชัดเจนว่ามอสโกต้องการปักหมุดยุทธศาสตร์ระยะยาวในภูมิภาคนี้ หนึ่งในกุญแจสำคัญของแผนนี้คือการควบคุมแร่หายาก และทรัพยากรพลังงานในภาคตะวันออกของยูเครน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของอุตสาหกรรมทางทหารและเทคโนโลยีสมัยใหม่ การที่รัสเซียสามารถผูกขาดทรัพยากรเหล่านี้ได้ทำให้หลายประเทศในยุโรปต้องเผชิญแรงกดดันทางเศรษฐกิจอย่างหนัก โดยเฉพาะเมื่อยุโรปยังไม่สามารถพึ่งพาตนเองทางพลังงานได้เต็มรูปแบบ การควบคุมพลังงานและแร่สำคัญในภูมิภาคนี้ จึงกลายเป็นอำนาจต่อรองที่มอสโกถืออยู่ในมือ ขณะเดียวกันประเทศในยุโรปตะวันออกบางส่วน เริ่มปรับทิศทางนโยบายของตนอย่างเห็นได้ชัด ฮังการี เบลารุส และเซอร์เบีย แสดงสัญญาณเอนเอียงมาทางรัสเซียมากขึ้น ทั้งด้วยแรงกดดันด้านเศรษฐกิจ ผลประโยชน์ด้านพลังงาน และความหวาดกลัวต่อการเผชิญหน้าโดยตรง การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้สมดุลอำนาจในภูมิภาคสั่นคลอนอย่างรุนแรง และส่งสัญญาณว่ากำแพงตะวันตกที่เคยแข็งแกร่งกำลังเริ่มกร่อนลงทีละชั้น สหภาพยุโรปและนาโตเองก็กำลังเผชิญวิกฤตศรัทธาภายใน ความขัดแย้งทางนโยบายระหว่างสมาชิก การขาดงบประมาณด้านการป้องกัน การผลิตอาวุธที่ล่าช้า และการตอบสนองที่ไม่ทันต่อการโจมตีของรัสเซีย ทำให้ทั้งสององค์กรถูกมองว่าสูญเสียอิทธิพลในสนามความมั่นคงโลก การไม่สามารถหยุดยั้งสถานการณ์ในยูเครนได้ กลายเป็นหลักฐานสำคัญชิ้นหนึ่ง ที่ทำให้รัสเซียสามารถประกาศชัยชนะเชิงยุทธศาสตร์ได้อย่างเปิดเผย ในมุมมองกว้าง นี่คือภาพของยุโรปใหม่ที่กำลังก่อตัวขึ้น ทวีปที่ไม่ได้กำหนดทิศทางโดยบรัสเซลส์แต่ถูกผลักให้เคลื่อนตามแรงกดดันจากมอสโก และผลประโยชน์ที่แตกต่างของสมาชิกแต่ละประเทศ เมื่อโครงสร้างอำนาจเก่ากำลังสลายตัว รัสเซียก้าวขึ้นมาเป็นผู้กำหนดตัวแปรสำคัญของสมรภูมิและภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคนี้ คำถามสำคัญจึงผุดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่ายูเครนจะยืนหยัดในระเบียบใหม่นี้อย่างไร ประเทศที่ถูกกดดันทั้งด้านทรัพยากร คน อาวุธ และการสนับสนุนจากต่างชาติ จะสามารถหาทางออกใดได้ท่ามกลางแรงกดดันมหาศาลที่ยังไม่มีทีท่าว่าจะคลี่คลาย ยุโรปจะเดินไปทางไหนต่อ เมื่อความเป็นเอกภาพถูกท้าทายจากภายในแทบทุกมิติ รัสเซียจะขยายบทบาทของตนในภูมิภาคจนถึงระดับใด และยูเครนยังมีโอกาสต่อรองบนโต๊ะเจรจามากน้อยเพียงใด ในโลกที่กำลังเปลี่ยนสมดุลอย่างรวดเร็วเช่นนี้คำตอบทั้งหมดกำลังถูกเขียนขึ้นในสมรภูมิจริง และยังไม่มีใครสามารถคาดเดาตอนจบของระเบียบยุโรปใหม่ที่กำลังก่อตัวนี้ได้อย่างแน่ชัด นี่จึงเป็นบทสรุปที่เปิดกว้าง รอการกำหนดโดยเหตุการณ์ที่จะตามมาในไม่ช้า